ขอโทษค่ะ ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะนี้
Sorry number นี่กระจอก ครูทรายไง
ใช่
อืมครูทรายไปได้ยินไงไปบอกว่าเธอนี่เก่งจังเลยนะ
ก็ได้ห้องแล้วไง
อุ้ยกลับหัว
ของมึงอ่ะ
อุ้ยถ่ายเงาน้
เพียวได้คุยกับอิดไหม มันหายไปไหนไม่รู้
มึงไม่ต้องตอบมันก็ได้นะเว้ย แต่มึงต้องตอบตัวเองให้ได้ว่ามึงจะเอาไงต่อ
โอ๊ย
ำสะเก็ดหินโดนหัว
อีบีเขาชอบอะไรอย่างนี้เนาะ
interact ไง ได้ interact กับคนดูไง
มึงแน่ใจนะไอ้ไปว่ามึงทำหายห้องเนี้ย
โอ้กูชอบที่เพื่อนช่วย
เออดิ
เพื่อนไม่เคยช่วยอะไรกูเลย
แล้วขนกันมาเยอะด้วยนะ
บ้านมึงก็รวยนะเว้ย ซื้อโรงงานทำต่างหูได้เลย มึงจะมาเสียเวลาหาอันเดียวทำไมวะเนี่ย
มันไม่เหมือนกัน
แต่ว่า
มันสำคัญ
มึงเคยมีของสำคัญมากๆป่ะ
อืม
ที่ว่าของชิ้นไหนอ่ะก็มาแทนไม่ได้ ต้องหูอ่ะก็คือของชิ้นนั้นเว้ย
อืม
ถ้ามันสำคัญจริงเนี่ย มึงก็ไม่ควรทำหายตั้งแต่แรกปะวะ
เย้
keyword อ่ะ
ก็กูเลือกได้ไหมล่ะ
ได้ข่าวว่าเมื่อคืนเนี่ยหายหัวไปเลยนะ
โอ้ย
แอบไปมีเมียแล้วไม่บอกเพื่อนหรือเปล่าไออีด
มึงหายไปไหนมา
เอา
เก็บของออกจากห้องชมรมนี้ให้หมด ครับพี่
มึงจะย้ายของไปไหนอ่ะ
กาเลียวะนะ
กูจะย้ายออกจากห้องชมรมนี้ไง มึงย้ายทำไมอ่ะ มึงมาติวกับกูอ่ะก็เพื่อห้องนี้ไม่ใช่เหรอ ห้องนี้สำคัญกับมึงมากไม่ใช่เหรอ
มึงยังมีหน้ามาถามกูอีกเหรอวะ
จังหวะจับไหล่พร้อม
มึงสองคนอะ ไปเคลียร์ข้างนอกเถอะ เดี๋ยวนี้กูไอ้ว่านเคลียร์เอง
อ่า
มากู
อะไร
คือฉันน่ะ หาแล้วหาไอ้นี่ไปปะไม่คือฉันน่ะบังเอิญได้เข้าไปดูไลฟ์
เออ
เออในไอจีของเขาสองคน แกมันมีช็อตหนึ่งใช่ปะคือคือมากันเล่นเกมอยู่ แล้วเสื้อเปิด แล้วคือแบบว่านางไม่ได้ติดกระดุมอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีนมีความสอดมาข้างหลังมึงแล้วเขาแบบ
เออ
ติดกระดุมมากอยากเล่าเฉยๆมันน่ารักดี
อืมนึก
อืมกูชอบ location
แล้วอยากทำหายอีก
มึงเจอแล้วเหรอ
แป๊บนึงเลยป่ะ อ้วนขึ้นมาเนี่ย มันอึดอัดอะมันเบียดอ่ะ
มันอาจจะพวกเราทุกคนก็ได้นะ
เฮ้ยมึงว่าเราก็อยากกินหมูกระทะ
อยากไปกินปะ
เธอฉันน้ำหนักลดจริง
ที่ไหนดีวะ
ยิ่งอ้วนขึ้น
ไม่ ห้วยขวางอะไรไม่ปิด
ๆไม่ไม่เขาปิดแล้ว
หรออ้าว
เออ
โควิดเหรอ
เฮ้ยเขาเปิดเปิดปิดปิดพี่
ใช่
เออเขาอยากเปิดวันไหนก็เปิดอยากปิดวันไหนก็
<laughs>
กูชอบเพลงกูชอบเพลงที่แบบพี่
ปิด จริง
จริงจังทำไม
มันเปิดเปิดปิดปิดพี่
ๆเออมันแบบอยู่ดีๆอ้าวตั้งเฉยริ้วใช่ไหมเออเปิดเปิดปิดปิด
เออ
อยากเปิดวันไหนก็เปิดอยากปิดวันไหนก็ปิด
ดูดิ ได้เพลงจริงจัง
เออไม่งงมากเลยแบบ
มึงจริงจังทำไม
แล้วอยู่ดีๆปิดแบบปิดเป็นหลายวันมากเลยอ้าว เปิดแล้วเปิดวันเดียวอีกอีกวันดีกว่าเอ้าปิดอีกแล้ว
เปิดเถอะ
จากคนพูดที่ไปแล้วแต่มันปิดเลย
อืม
เฮ้ยแต่เขาเก็บโต๊ะเก็บอะไร
พอแล้ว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 
รู้รู้กูรู้
เก็บ
พอแล้ว
ไม่งั้นเขา
เรียบมันเก็บเรียบมันไม่ขายแล้วอ่ะ
แต่ว่าคนที่จะเปิด
เปิด
<laughs>
ต้มหูเนี้ยสำคัญกับมึงมากใช่ปะ
ใช่
อย่านะอย่านะ
อย่านะคะผู้ลูกค้า
ได้
alright
งั้นกูจะคืนให้ ถ้ามึงย้ายออกจากห้องชมรมของมึง
โอ้โห แล้วตัวเองก็แบบ
นี่มึงพูดเรื่องอะไรเนี่ย
กูก็ยื่นข้อเสนอให้กับมึงไง เหมือนที่ครูวิไลลักษณ์เสนอเงื่อนไขให้กับมึงไง
แล้วยังไงเราจะรู้สึกดีเหรอ
มึงรู้เหรอ
เขาออกเพราะตุ้มหูตัวเองอะ
พอดีโลกไม่อยากให้กูโง่นานว่ะ
โอ้โห
กูได้ยินที่มึงคุยกับครูทุกอย่างแล้ว มีอะไรจะแก้ตัวไหม
เอาอะไรมาแก้ตัว เขาก็ทำเพื่อตัวเองทั้งนั้นอะ
เรื่องที่มึงได้ยินทั้งหมดอ่ะมันคือเรื่องจริงนะเว้ย
มึงแม่งเหี้ยจริงๆเลยว่ะ
ไม่ฟังอะไรเลย
เดี๋ยว
ขอต้องหูกูคืนเถอะ
อีเด็กนี่
กูขอต้องหูกูคืนเถอะนะ มึงจะให้กูทำอะไรก็ได้อ่ะกูยอม
อะไรก็ได้เหรอ งั้นมึงเอาห้องชมรมของมึงมาให้กูดิ
อัน อ๋อคงมีปม
โอ้
เอ็ด
เยอะแหละฉันว่า
มึงก็รู้ ว่าเรื่องนั้นอ่ะกูทำให้มึงไม่ได้ มึงต้องการอะไรอ่ะมึงบอกกูมาดิ
อย่านะ
กูจะทำให้มึงได้ทุกอย่างอ่ะ กูสัญญา
มึงคิดว่าคำพูดของมึงมันยังน่าเชื่อถืออยู่เหรอวะ
โอ้โหโกรธอะไรขนาดนั้นก่อน เรียกร้องสดมาก
อีท กูไม่อยากให้เรื่องมันเป็นอย่างนี้นะเว้ย แต่มึงเป็นเพื่อนกูอ่ะ มึงก็ต้องรู้ดิวะ
เพื่อนเหรอ เพื่อนกันเขาทำกันอย่างนี้เหรอวะ
งี่เง่าแล้วหนูอะ
อืม
เพื่อนกันแม่งหลอกกันอย่างนี้เหรอ มึงกล้าใช้คำว่าเพื่อนได้ไงวะ
หนูเข้าใจอะไรผิดลูก
โอ้ยอย่า
โอ้ย
มึงเตรียมบอกลาต้มหูมึงได้เลย แล้วมึงจะไม่มีวันได้เห็นมันอีก
มันยังต้องหาที่ลงกับแบงก์กูขอโทษ
โอ้ย
เขาลืมไปว่าเขาอยู่ม หกแล้วอ่ะปีหน้าเขาจะไม่ได้ห้องนี้อยู่ดี
ก็เป็นสมัยเด็กไงเป็นไหมเราเป็นนี่
อ๋อ หัวกันเนาะ
กูอยากหักเสาธงนั้นตีเองก่อนนะ
ไม่น้องแค่สงสัย
เออ
โครงการอะไรอ่ะอะไรชนะ
ไทยชนะหรือเปล่า
อ๋อ
อ๋อยังไม่มาเหรอ
สอบติดไปด้วยกัน
เตรียมสมอง เดินสวยไหมชะ
เออ
<laughs> กูโกรธอะไรก่อน
เขามองไม่เห็นอีกจริงๆหรอ
อืมไปลอง
มันคืออากาศไง
นั่นเขาเขาเดินลอยหน้าลอยตาอยู่
อืม อาจจะเห็นก็ได้แต่ทำเป็นไม่เห็น ก็งอนอยู่อะ
โอ้ย
โอ้ย
ขนาดนั้นนะ
โกรธอะไร ปล่อยวาง
คุยกันดีๆดี
มึงอะปล่อยวางตอนเนี้ย
โอ้ยอยากให้คุยกันดีๆ
มึงใช่ไหมเพื่อนสาว
เฮ้ยยิ้มให้หนึ่งกลุ่ม
ยิ้มให้ก็แล้วยิ้มให้ก็แล้ว
ไม่เห็นไม่มีแวว
มันผ่านไปตอนไหนอะ
มันมันก่อน
อ๋อโอเคกูไม่รู้เรื่องอะไรนิวโร
เหมือนกูดูทีวี
รำคาญทั้งสองฝั่ง
เฮ้ยแต่เพลงเมื่อกี้พอชอบ
เออแต่พอจริง
มึงเหมือนกูดูทีวีสองช่องอะ อันเนี้ยลุงสองคนมานั่งคุยกันอะ
อยู่ตรงกลางอะ
นักนักวิพากษ์วิจารณ์
อันนี้
จะรักกันชอบกันเรา
อีเต้นก็คือยิ้มให้ก็แล้วไม่เห็นมีวีแววรัก
ก็แล้ว ฝั่ง แล้วฝั่งหนูเขาพูดอะไรอ่ะ
รักเปิดเผ
เปิดเผย
ย
มึงตีกันนะกูตีกัน
อันนี้จะใส่อยู่
อะไร
อันเนี้ยเดี๋ยวคู่อะ
เออว่ะ
ก็ใช่
โอ้เพลงพอนะ
เออเพลงดีจ้ะ
อืม
เพลงดีจ้ะ เลือกเพลงมาดีอ่ะ
เอาเหรอ
เจมส์มานั่ง react คนเดียวจริงๆอ่ะ
จ้ะ
ทำไมตาแข็ง
เธอมันมัน fail นะเว้ย
เอออุตส่าห์ช่วย
ติวเข้มสู่มหาลัย
แล้วเราแบบหวังดีจริงๆอ่ะ
อุตส่าห์ติวให้
โอ้ ย
ทำไมอ่ะ
คุยกันคนละเรื่อง
หนูไม่ได้ยินเราฝั่งนู้นพูดอะไรอ่ะหนูไม่ได้ยิน
มึงมันคนละ community
ไอ้นี่เออมึงเข้าใจเออมึงเลยติวเข้มสุมหาลัย ไปเรื่อง
รายการรายการ
ก็มึงเป็นเสาตรงกลางอ่ะ
อ่ะคืออะไร
เฮ้ยเขาซุบซิบเลยอ่ะ
เอา
เฮ้ยเขาซุบซิบเลยอ่ะ
ดารามึงดารา
โอ๊ย
เออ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 
เปิดตัวละครใหม่
ผู้ใด
ใคร
คนที่คู่กับเฟียสไง ใช่ปะ
อุ้ยเขาดูน้องจังเลยอ่ะ
โอ้โหเปิดมา อี พีเจ็ด
โอ้น้องมาก
น้องมากแม่
ขอบคุณนะ แล้วก็ ขอโทษด้วยที่ชนอ่ะ
เขาปิ๊งเลย
พอดีเมื่อกี้ไม่ทันมอง
เฮ้ยชอบเหรอ
ใช่
ไม่เป็นไร เมื่อกี้เราเองก็ไม่ได้มองอ่ะ
เขามองกันอยู่นะ
เออ นายรู้ไหมว่าไอ้ห้องเก้าห้าศูนย์นี่ไปทางไหนอ่ะ
ห้อง
เอาไปทางเดียวกัน
เรา
เดียวกัน
เลย
เดินหาตั้งนานแล้วอ่ะ
ครับ
เก้าห้าศูนย์หรอ
ประสบการณ์ของเราอะ ที่ดูซีรีส์มาทั้งชีวิตอะต้องห้องเดียวกัน
ติวเลขใช่ป่ะ
เห็นไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ถึงไปห้องเก้าห้าศูนย์อ่ะก็ไม่ได้ติวเลขหรอก
อ๋อ
ทำไมอ่ะ เรามาผิดวันเหรอ เปล่า แต่เขาติวเลขกันห้องเก้าศูนย์ห้า
เอ้ย
จำผิดเหรอ
เออ
เก้าศูนย์ห้า โป๊ะแตกเลย
น่ารักอ่ะเธอน่ารักจังเลย
โอ้น่ารักเนาะ
ตลกตรงไหนอ่ะ
อ๋อ
ซุป
เรื่องแค่นี้ไม่ควรจำผิดป่ะ
อืม
ถ้าเกิดสมมติไม่ได้เข้าติวแล้วสอบไม่ได้เนี่ยยังจะขำอยู่ไหม
เอออุ้ยเขาเป็นห่วงเขาเป็นห่วงเป็นใย
ทำไมจริงจังจังอ่ะ จริงจังบ้างเหอะ
อ๋อ
คนที่เขาติวให้อ่ะเขาก็ตั้งใจสอนป่ะ
อ๋ออิน่
นี
เรื่องตัวเอง
อยากให้คนที่เรียนด้วยสอบได้ถ้าคนที่เรียนอ่ะมันไม่เห็นค่าจะติวไปทำไมวะ
เออ
เอ้ย
ใจเย็นดิ
เข้าใจแล้วไม่ต้องดูขนาดนั้นก็ได้
เพิ่งเจอกันครั้งแรกอะมึงโดนดุแล้ววะ
ช่างเหอะ รีบไปแล้วเรา
อืม
เอา
มึงแต่ถ้ามีคนมาดุกูอย่างเงี้ยกูรู้สึกดีด้วยนะ
เอาแล้วไม่ได้บอกทางไง
เออกูไปไม่ถูกไง
เขาเป็นห่วงเป็นใย ตามไปดี
อุ๊ย ใครอ่ะ
เอ้า เรามาจากอีโลกนึงปะเนี่ย
มึงได้คุยกันบ้างยังวะ คนอะไรวะ งอนเก่งชิบหาย
ช่างเหอะ กูปล่อยวางแล้ว
โอ้โห พ่อพระ ทำได้อย่างที่พูดป่ะเหอะ
เออนะ
เย็นนี้ไปติวต่อที่บ้านเราไหม
เฮ้ย
วิชาอะไรหรอ
วิชา ยืดหยุ่นนะ
อุ้ย
โอ้ย
บ้าเหรอ
ไม่ได้เหรอ
วันนี้ไม่ว่างอ่ะพ่อมารับ พรุ่งนี้ได้เปล่า
แถมมะรืนให้ด้วยก็ได้ งั้นเดี๋ยวเราเดินไปส่งนะ
คงแบบไอคนนี้นี่แม่ง
อืมเหมือนเขาถักเปียเลยอะ
เออ
คนนะ
เขาดีมากเลยเนาะ กูอยากแบบหน้าตาอย่างนี้หุ่นอย่างนี้ผิวอย่างนี้
อืมเอาให้อีกด้วยอย่าบอกนะเป็นของกูเดี๋ยวมันเอาไปทิ้ง
น่ะ
ถ้ามันเข้ามหาลัยไม่ได้เนี่ย ครูวิไลลักษณ์จะตามมายึดห้องชมรมมึงเหรอครับ
โอ้ย เอองุ้ย
กวนตีน
กูล้อเล่นนะหยอกหยอกหยอกเดี๋ยวกูให้อีกเอง
อย่าลืมที่กูบอกนะ
เออกูไม่ลืมหรอก ถ้าบอกว่าเป็นของมึงเนี่ยกูโดนไม่ตีหัวแน่ไว้ใจกูได้ มีแต่แน่นอน
น่ารักไอ้ตา
เจอกัน
ไปกันเพื่อน คือผมไม่ค่อยรู้เรื่องเลยครับพี่ช่วยติวให้ผมหน่อยได้ไหม
จะให้พี่ติวอะไรให้
วิชา
มันเป็นซาบีนี่
ยืดหยุ่น
เออ
สตาร์
นาย เมื่อกี้นายทำของตกไว้อะ เอ้าไม่ใช่คนเมื่อกี้นี่
อุ๊ย
คนเมื่อกี้ คนไหนหรอ
ก็คนที่บอกว่าจะไปติวยืดหยุ่นกันที่บ้านอะ
เลิศ
แต่เขาบอกว่าเขาไม่ว่าง
ซื่อมาก
วันนี้ฉันก็ไม่ว่างแล้วเหมือนกัน
เดี๋ยวดิพี่
ไม่ต้องมายุ่ง ไปยืดหยุ่นคนเดียวเถอะ
เฮ้ย
นกเลยอ่ะ
ซื่อจริงวะเนี่ย
ไม่จริง รู้อยู่แล้ว
ร้ายเหรอ
ถ้ามึงไม่อยากเจอตีนกูอะ
โอ๊ย
วันหลังอย่าปากมาก
ขนาดนั้นเลย
เฮ้ยพี่รอผมด้วย พี่
งง
น่ารักเนาะ
พี่เหมือนแบบ ต้องหายได้
ดิวดิว
เออ
ก็จำได้อยู่ดีแหละ
โน้ต
ก็ตีกันมาตั้งนานนะ
ความปรารถนาดีทั้งนั้นแหละ สักพักผีโผล่ออกมา
อิด มึงเอาชีทเคมีไปด้วย
ใครมาวะ
เด็กโรงเรียนอื่นอ่ะที่จีบเขาเขาเลยให้มา อ่านด้วยนะมึง
เออแต่เลย อ่ะ
ไป
เขาดูติวหนังสือจริง
เอามาคืนเหรอ
มาทำไม
ๆอยากเจอแหละ
ของมึงใช่ปะ
หาเรื่องหาเรื่องอยากเจอเขา
กูจำลายมือมึงได้
คนลายมือกับกูอะมีเยอะแยะ
ถ้าไม่ใช่ งั้นกูทิ้ง
เดี๋ยว ของกูเอง
ไป กูถามจริงนะ มึงเป็นเหี้ยอะไรของมึงวะ
มึงจะไม่จบใช่ปะถึงเอาชีทเหี้ยเนี่ยมาให้กู
โอ
เอ้ย้เขาหวังดี
ย
มึงอยากให้กูรู้ใช่ปะว่ามึงเก่ง เออ มึงเก่ง พอใจมึงยัง
มองโลกในแง่ลบมาก
คงโดนอะไรมาเยอะ
กูไม่ได้คิดอย่างนั้นเว้ย กูก็แค่อยากให้มึงเลิกสวมบทเป็นคนดีได้ปะแล้วมึงก็เลิกทำตัวเหมือนเป็นเพื่อนกูด้วย
อุ๊ย
เพราะมึงไม่ใช่
แรง แรง
มึงเป็นแฟนพูดมาดิ
ความเป็นเพื่อนระหว่างมึงกับกูอะแม่งปลอม
เฮ้ย
อุ้ย
ไม่ชอบอ่ะ
อย่าไปยุ่งกับชีวิตกูอีก
เลมอนลอนเขาเข้าใจผิดน่ะดราม่ายิ่งกว่าละครหลังข่าวอีกกูบอกเลย
เฮ้ยร้องไห้เลยลุงอ่ะ
อุ้ ย
น้ำตา
คือแบบเขาเข้าใจผิดอะนึกออกปะ
เราจะให้ทำยังไงต่อไปมันไม่ได้ปลอมอ่ะ
แต่เสื้อนอนน้องยังต้องเอาเซเว่นอยู่
พี่แบงค์พี่แบงค์แล้วหนูจะใช้ชีวิตยังไงอะหลังจากเนี้ย
น้องเศร้าอยู่อีสัตว์น้องเศร้าอยู่เรามาทะเลาะกันช่วงสอบอีกแล้ว
เออไม่ชอบเลย
ข้างหน้าเดินไปไวหน่อยคนนี้ละอ๋อ
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย เออ
หรือว่า
โอ้ยก็คือ
เป็นกูอยู่ในโรงเรียนเนี้ยนะกูจะแอบแซบนักบาสก่อน
เหมือนออก
โอ้สวยนั่นน่ะ
มัน
กูมั่นใจ
นักบาสเขาจะแอบซ่อนกับมึงไหมอีดอก
กูมั่นใจว่ากูล่อลวงเขาได้เฮ้ยเหมือนแบบดูซีรีส์สู้ชีวิตอะ
กระเป๋าแบรนด์แบรนด์น้ำ
กำลังทดสอบอีเจมอยู่
อย่าบอกนะ
เฮ้ยเดี๋ยวมึงดูบอร์ดนี้ เดี๋ยวกูไปดูบอร์ดข้างๆให้เลย
นี่มันยุคไหนเนี่ย
อืมสามเหลี่ยมติด มึงติดเลยวะ นะ มึงติดเลยวะ
วิศวกรรม
อืมติด
เอา
ตีดีดีดี
<laughs> เอ้ย
โอ้ยน้ำตาคลอเลยอ่ะ
ไอ้อิดมึงติดวิศวะเชียงใหม่อ่ะ
รู้แล้ว เฮ้ยมาดิดิ
เก่งเก่งมาก คำยินดี
เฮ้ยไอ้ไป มึงติดหมอเว้ย
เชียงใหม่ไหม
อืมมหาลัยใกล้บ้านกูเลยนะเว้ย มึงไม่ดีใจหน่อยเหรอวะ
ยังไงกูก็ต้องติดอยู่แล้วอ่ะ แล้วมึงอ่ะ
เตรียมตัวเรียกกูว่าด็อกเตอร์วิษณุได้เลยนะเว้ย
เอ้ย
เฮ้ย
กูกับมึงอ่ะจะสอบติดมันก็ไม่แปลกหรอกนะเว้ย แต่เพื่อนเก่ามึงเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ
โอ้ยเกลียด
เย
ครับ
คำว่าเพื่อนเก่าอ่ะ
็ด
My ex
พร้อมไหมทุกคน พร้อม พร้อม
โอ้ย
ไป ควายติดวิศวะควาย
เป็นธรรมเนียมของโรงเรียนเขา
ทำเมมกลุ่มวะ
อืมเท่มากเลยอ่ะเอาจริง
ควายอิดติดวิศวะเอามึง
แล้วทุกคนมองมา
เดี๋ยว กูสอบติดละ ต่อไปพวกมึงห้ามเรียกกูว่าควายอีกแล้วเว้ย ได้ได้เลย
เพื่อนดีเนาะ
มึงไม่ไปแสดงความยินดีกับมันเลยเหรอวะ
หมายถึงนิสัย
กล้าตา
แมวอ่ะเดี๋ยวงานก่อยเอาเปล่าแค่นี้ mission กูก็ complete แล้ว
โอ้โหพระเอกโคตรโคตร
ธรรมชาติดีเนาะ
แต่มึงแน่ใจนะว่าจะจากกันแบบเนี้ย กรุงเทพกับเชียงใหม่นี่เจ็ดร้อยโลเลยนะเว้ย
โอ้โห
แล้วไงวะ ทุกวันนี้ห่างแค่เมตรเดียวมันยังไม่อยากคุยกับกูเลย
โอ้โห
ปัญหาไม่อยู่ที่ระยะทางแล้ว อยู่ที่มันมากกว่าที่ไม่อยากมีกูในชีวิตอะ
อยู่ที่ใจ
โอ้ย
แค่นี้ก็จบแล้วมึง
เศร้า
เศร้า
นะฮะ
ฮะ
เอาก็มองนี่
ก็รู้สึกดีแหละ
ไม่ก็
ปากแข็งเฉยๆใช่
จบแล้ว
ก็ อี พี หน้าก็เดี๋ยวจะไปมหาลัยสักทีเรียกร้อง
มาร์ค
เรียกร้องความสนหนึ่ง
เออ อ่ะ best scene กันดีกว่าฉันชอบซีนที่น้องที่เป็นตัวละครตัวใหม่ไปเจอ
อือหือ
เฟียส
ใช่
แล้วที่แบบว่า
ไม่ใช่คนนี้นี่
ไม่ใช่คนนี้นี่นั่นนี่อะไรเงี้ยเออฉัน
เลิศนะ
อ๋อฉากนั้น
แค่รู้สึกว่าอืมฉันรู้สึกว่า
อ่ะ
คือฉากเนี้ยตัวละครตัว อี พี เนี้ยตัวละครตัวใหม่อ่ะเจอสองคน
เออเออ
เออโฟกเนี่ยเจอละครเออตัว เจอกับทั้งป่ายและเจอกับทั้ง
อิด
เพียว
เพียวแต่ฉันน่ะชอบตอนเจอเพียว
เพียว เออเออเออมันเลิศ
เพราะฉันรู้สึกว่าแบบ
เธอว่าน้องใส่จริงไหมฉันถามแค่นี้
อืม
ไม่
รู้อยู่แล้ว
ไม่
แบบชอบแต่แรกเงี้ยหรอ
โฟก ไม่โฟกจะต้องไม่ใสเพราะว่า โฟกจะต้องเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่เข้ามาดัดสันดานเพียวเพราะฉะนั้นโฟกไม่มีทางใส่เขาต้องการที่จะแก้เผ็ดเพียวโฟกคือคนที่จะมาแก้เผ็ดเพียวได้
อืม อืม
อืม
นี่ขอทำนายทายทัก
กินกะหรี่ปั๊บ This morning kiss mama ก็เพลงมันเข้ากับบรรยากาศอะ
เพลงเข้าตอนไหนอะ
รำคาญ
Best scene ของเฮงเฮงชอบฉากที่โฟกไปเจอกับไป
เออ
เออตอนแรกคือพี่อยากทางนั้น
แบบ เออเฮงคิดว่าเอาฉากนั้นเฮงก็เลยแบบ เฮ้ยเอาเปล่าเออแต่เฮงชอบฉากนั้นเพราะแบบมันดูแบบรักแรกพบเดีย
อืม อืม
เออ
เอาโฟกัสเข้าไปเหรอ
ต้องแรกพบเธอจริงเป็นอย่างไรใช่เธอสิ
เพราะเธอ
โอเค
<laughs> นั่งจับปากอยู่นั่งจับปากอยู่
ฉัน ชอบ
หรือจะตะขา
ต้องการอะไรมันอ่านไม่ออกมันเล็กไป
ก็ชอบเหมือนกัน
เหลือกัน ฉันชอบตอนที่อิดเอาชีวิตคืนไป
เออ
คือแบบ
ไม่จำเป็นต้องไปก็ได้
แต่แต่แต่เอาจริงคือมันคือความชอบที่ไม่ชอบนะ
เออเออ
คือฉันไม่ชอบคนโยนของใส่เว้ย
เออ เออ
คือถ้าเป็นฉันนะถ้าฉันเป็นไป
แต่ถ้าฉันโยนไทเติ้ล
ชอบ
โอเค
มันคือ moment
มันไม่
โนไลกันลักอ่ะ
เอา
<laughs>
<laughs> เอียงอีควาย
เพราะมึง
แล้วเรารู้สึกว่าแบบ น้องก็ค่อนข้างจะทำได้ดีแต่ว่า ถามว่ามันถึงขนาดนั้นไหมก็ก็ยังคือ
อืม
อาจจะเป็นเพราะฉันคาดหวังว่าแบบว่ามันควรจะต้องแตกหักกว่านี้มึงมันคือคืนที่แบบ เอาชิ้นมาคืนแล้วโยนใส่เขาอะ
อืม
อืม
มันควรจะแบบหืม
มึงแค่นี้กูก็เกลียดมาแล้วเนี่ย
เออเข้าใจปะเออแต่แต่นั้นแหละฉันความคาดหวังฉันแหละอะไรอยากเห็นน้องแบบอืมมากกว่านี้อะไร
แค่นี้ก็รายแล้วอืม อืม
หมายถึงน้องหมายถึงน้องอิดหรือน้องไป
ปีน้องขึ้นเนาะ ไป
อิด
อ๋อ
อยากอยากอยากเห็นอิดแบบ
อยากเห็นอิดแบบ
ถ้างั้นเรื่องหน้าต้องได้
ส่ง
อะไรมันพูดอะไรไม่รู้
ถือไม้หน่อยถือไม้หน่อยเรื่อง
อะไรคือไม่
นี่นี่นี่
ถือไม้หน่อย
นี่คือไม่เหรอ
อืม
พักเถอะหนู
เอ้า
เอาอีกแล้ววีนอีกแล้ว
เจ้าวีตา
แต่อย่าวีนตา
เลือกเถอะค่ะ
อ่ะโอเคฉันเลือกฉากที่ไปอะร้องไห้หลังจากได้รับชี
อื
อ๋อ
ตเออใช
ม
่
เซเว่น
ฉันรู้สึกว่า เหมือนไปอะเขามาอยู่ในในพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองแล้ว
Safe
อืม
ไปจะปลดปล่อยกับตัวเองเพราะว่าเธอสังเกตดูว่าเวลาไปอะอยู่ข้างนอกอะแม้
zone พรังพรู
แต่จะนิ่ง
จะแบบ เออนิ่งคือไม่รู้สึกว่าตัวเองจะโกรธหรือว่าตัวเองเสียใจหรือว่าสัก
สดใส อืม
เนี่ยมันก็เลยทำแต่ว่าซีนเนี้ยน้องร้องไห้อะฉันว่าน้องเล่นดี
อืม ชอบตอนน้องร้องไห้
อืม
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 ร้องไห้
คือเราก็พยายามคิดว่าเอาตัวเองเข้าไปแทนว่าถ้าเป็นเราเจอสภาวะแบบนี้เราจะทำยังไงเหมือนประมาณว่าฉันผิดมากเหรอฉันผิดมากหรือไร
อืม
ที่บอกรักเธอ
อืม
แล้วฉากไหนนะ
ไม่มีใครบอกรัก
<laughs> อะไร
มึงพูดถึงฉากไหน
ไม่มีในเรื่องนี้เนาะโอเค
ไปเรื่อยๆไอ้เหี้ยเนี่ยน่ารำคาญอารมณ์จริงเลยอารมณ์จริงเลยรำคาญจริงเลย
เอาไหม ไม่ <laughs> แม่อย่าวีน
ไม่แล้วแล้วเต้นคือเหมือนลิเก เต้นคือเหมือนบทลิเก
ผิดมากเหรอเออนั่นแหละคือ
น้องสาวอยู่รัฐปะเนี่ย
โอ๊ยคือนั่นแหละคือเราพยายามแบบดูแล้วก็หาจุดที่แบบว่ามันแบบอะไรวะมันไม่แบบมันความ make sense มันน้อย อี พี เนี่ย
อ่าเข้าใจ
อืม
เข้าใจ feel ปะคือแบบอยู่จะยึดมั่นถือมั่นอะไรขนาดนั้นจะโกรธจะเกลียดเขาอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยคือแบบพยายามมองหาเหตุผลแต่มันก็ดูไม่ค่อยจะมีเหตุผลสักเท่าไหร่
เขาเด็กอยู่ไงเขาเห็นว่า
อืม
มหกเอง
ชมรมอ่ะ มันสำคัญกับเขามากและนั่นคือห้องที่เขาเคยอยู่มาตลอด
อืม
แล้วเขารู้สึกว่าแบบไปแบบ
หักหลัง
คือมันมันไม่มันเกือบจะดีแล้วอะไรเงี้ยคือเขาให้ใจคือมึงก็ดูอิดเป็นคนให้ใจใครยากเออแล้ว
เออ
อ๋อ
พอแบบให้ใจไปไปแล้วเอ้าที่ผ่านมาคืออะไรอ๋อสรุปคือมึงอยากได้ห้องชมรมขนาดที่แบบ
เออ
เข้ามาหลอกกูเลยเหรออะไรเงี้
อืม
อ๋อก็คือก็คือไม่รับฟังอะไรเลยเข้าใจผิดก็แบบหาว่าเขาปลอมนั่นนู่นนี่ใช่ไหม
ย ผิดหวังเออ
โอ้โห
แต่มันก็จะถือว่ามันก็จะเป็นบทเรียนให้กับคุณน้องไปต่อไปว่าถ้าได้กลับมาคบกับผู้ชายคนนี้ต้องอย่าโกหกเขาอีกมีอะไรก็ต้องพูดต้องบอกบอกกันต่รงๆคุยกันตรงๆ
ต้องจริงใจ เออ ใช เออ
อืมแต่แบบซีนสุดท้ายที่เขาหันมายิ้มอันนั้นก็ทำให้หัวใจฉันชุ่มชื่นขึ้นมาบ้างนิดหน่อย
เฮ้ย ฉันว่าเขาคงแบบแอบแอบเลแหละอ้าแอบมองเธออยู่
อืม
เขาโกหกปลอมเหมือนครั้งที่แล้วหรือเปล่า
นะจ๊ะ อะไรนะ
เขาโกหกปลอมแบบกดปลอมปลอมอ่ะไม่กล้าเข้าไปเพราะ
เออเหมือน
แกล้งแกล้ง
แบบว่า เออแกล้งโกรธ
อ๋อมีมีมาก
มีมาดไว้ก่อน
เป็นคนน่าจับเขย่าตัวเหมือนกันนะอีอีอิดเนี่ยอืม
อิดอะเหรอ
อืม
เป็นอะไรอะไรเงี้ย
เป็นอะไรนักหนาอืมสง่สารน้องอ่ะสงสารน้องไปอีพีเนี้ยน้องร้องไห้
ใช อืม ก็มารอติดตามกันต่อไปว่าจะเป็นยัง
อืม
ได้ค่ะ
ไง
เพราะฉะนั้นนะคะใครที่ยังไม่ได้ดูเรื่องนี้เนี่ยสำหรับเรื่องเกียร์สีขาวกาวสีฝุ่นนะคะก็สามารถไปติดตามได้แล้วใน วีที
วีทีวี
วีนะคะเรื่องนี้เป็น original content ของ WeTV ด้วยนะคะ ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนว่าตอนนี้ใน WeTV เนี่ยคือจบแล้วและคน่ดูก็
ใช
เยอะมากยอดการดูคือสูงมาก
ล่าสุดล่าสุด จี เอ็ม เอามา rerun ใหม่แล้วจ้ะ
เออใช่ใช่ใช่
เออ แล้วตอนนี้เนี่ยก็คือเรียกได้ว่าใครที่อยากดูต้องไปดูเลยนะคะเพราะว่าสามารถดูได้ตั้งแต่ต้นจนจบทั้งหมด สิบสอง อี พี เต็มๆเลยใน
ถูกต้องค่ะวี
วี
วี
ที ว
ทีวีเพราะฉะ
ทีวี
ี
นั้นฝากไว้ด้วยกันนะคะคุณผู้ชมสำหรับเกียร์สีขาวกา
เกียร์สีขาวกับกาวสี
กาวสี
วสีฝุ่น
ฝุ่น
ฝุ่น
นะคะแล้วก็ฝากแอปพลิเคชัน WeTV ด้วยนะคะฝากหนังหน้าโรงด้วยค่ะในทุกช่องทางเลย Facebook Twitter ไอจีแล้วก็ช่อง
Twitter ไอ จีแล้วก็ช่อง
ช่อง
YouTube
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 ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
กด
กด subscribe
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 และสำคัญที่สุดคือกดกระดิ่งค่ะวันนี้พวกเราทั้งห้าคนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกัน อี พี หน้าจ้า